สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้อยู่ที่หน้าวัดดอนเมืองนะครับ ซึ่งสถานที่นี้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์เพื่อสันติภาพนะครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวของชุมชนหลาย ๆ ชุมชนในเขตดอนเมืองนะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักในการเดินรณรงค์เพื่อไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมและภาพรวมจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมพร้อม ๆ กันครับ
จุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองเนี่ยได้ฟังเสียงประชาชนบ้างว่ายังมีอีกหลายกลุ่มอีกหลายคนที่ต้องการให้มีประชาธิปไตยเดินหน้าต่อโดยการเลือกตั้งครับ
เราต้องการประชาธิปไตย เพราะว่านายกรัฐมนตรีเขายุบสภาแล้ว เขาคืนอำนาจให้เราแล้ว คือสิทธิ์ของเราแล้วตอนนี้ก็คือประชาธิปไตย จุดประสงค์เราก็รณรงค์ให้มีการเลือกตั้งวันที่สองกุมภา คือในหลวงท่านมีพระบรมราชโองการมาแล้ว ก็คือพระราชกฤษฎีกาให้เลือกตั้งแล้ว ทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นกกตหรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องทำตามกฎหมายอย่างเดียว อย่าฝ่าฝืนกฎหมาย เลือกตั้งครั้งนี้ก็ขอให้ประชาชนทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ของท่าน อย่าไปนอนหลับทับสิทธิ์ วันที่สองให้ออกกันมาเยอะๆ เราจะรักใครชอบใครไม่ว่า ขอให้ไปเลือกตั้ง
จุดประสงค์หลักของ ประชาชนที่มา ที่มาร่วมเดินขบวนในวันนี้นะครับจุดประสงค์หลักคือต้องการนะประชาธิปไตยนะฮะ ประชาธิปไตยนะหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของพวกเรานะครับ ประชาชนที่มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีเสียงเราจะต้องออกมาร่วมกัน ในการที่จะมาเลือกตั้งนะครับ เพื่อจะ ทำให้บ้านเมืองมีความ เจริญรุดหน้า เทียบเท่ากับอารยประเทศเลือกตั้งเสร็จแล้ว เราจะไป ปฏิรูปในส่วนไหนก็ว่าไปนะครับอันนี้คือเสียงประชาชนที่ต้องการ ต้องการให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในในรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะเพื่อนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญในวันข้างหน้านะครับ
เลือกตั้ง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 